Propriedade! Aonde você pensa que vai?
สวัสดีน้องๆและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับพี่อาร์ม Kuthai เช่นเดิมนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Resident Evil Village นะครับผมถ้าตีง่ายๆก็เป็น Resident Evil ภาค 8 นะเป็น Resident Evil ภาค 8 เป็นเวอร์ชั่นของ Fan Made นะครับผมก็มีน้องหลายคนขอกันมาแหละแต่ว่าพี่เคยทำคลิปไปแล้วนะแต่ว่าจะเป็นช่องเก่าที่เคยบินไปแล้วนะครับผมแต่ก็ตัวนี้เอามาย้ำนะครับผมเอามาย้ำใส่ช่องใหม่ไว้เลยนะครับผมก็คือเอามาทำใหม่นั่นเองนะตัวเกมได้ง่ายๆนะครับผมมันจะแตกต่างกับเวอร์ชัน original นะครับผมเวอร์ชัน original ที่มันอยู่ใน PC หรือว่า PS4 เนี่ย มันก็จะเป็นแบบแนว Survivor เอาชีวิตรอดใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแนว Survivor เอาชีวิตรอดเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่แบบแนว Survivor จ๋า Survivor จ๋าคือแบบคอยเก็บเลือดเก็บอะไรอย่างนี้คอยเอาชีวิตรอดอันนี้ไม่ใช่นะครับผมอันนี้ก็เล่นคล้ายๆกับเกม เหมือนเกมผีมือถือทั่วไปอ่ะคือแบบเราต้องหากุญแจ เอากุญแจมาไข ศิลานะศิลาก็คือ เนี่ยไอ้หน้ากากเนี่ย ให้ครบ4อันนะครับผมถ้าสมมติว่าเราเอากุญแจมาไขให้ครบ4อันปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดประตูหนีออกไปจากคฤหาสน์นี้ได้ตัวเกมก็จะจบลงนะครับผมเล่นง่ายๆประมาณนี้แหละ ส่วนตัวเกมก็มีของให้เราเก็บนะอย่างเช่น กระสุนปืนนะครับผมกระสุนมีแค่กระสุนปืนสั้นนะเพราะว่าในตัวเกมนี้มีแค่ปืนสั้นปืนเดียวนะไม่มีปืนลูกซองไม่มีปืนกลนะทุกคน อย่าเล่นง่ายๆแล้วก็แค่ มีตู้ตรงไหนมีลิ้นชักตรงไหนแล้วก็เปิดหากุญแจเอานะครับผมกุญแจจะมีทั้งหมด4ดอกนะ ส่วนพวกรูปปั้นเนี่ย ไอ้รูปปั้นหน้ากากเนี่ยเราจะไม่ใช่แบบว่าจะมีกุญแจไหนจะไปไขได้เลยอันนี้ไม่ใช่นะผมเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่ ตัวนี้จะเป็นหน้ากาก A ก็คือเราต้องใช้กุญแจที่เป็นกุญแจ A เท่านั้นถึงจะมาไขตรงนี้ได้เราจะกุญแจ B กุญแจ C มาไขตรงเมื่อกี้ไม่ได้นะครับผม อันนี้จะเป็นกุญแจ D ถ้าสมมุติว่าได้กุญแจ D มาเราก็จะมาไขตรงนี้ เพื่อเอาหน้ากากออกมานะครับผมตอนนี้เรายังไม่เจอกุญแจสักอัน ตู้เซฟ โอเค ส่วนถ้าสมมุติว่าเราเอาศิลาหน้ากากไปใส่แท่นแล้วเนี่ยอันแรกนะ ถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวบอสของเกมไอตัวผู้หญิงตัวสูงๆอ่ะมันจะโผล่มา เก็บเอากระสุนเต็ม เราต้องคอยหลบ แต่ว่า ด่านเอ้ยกุญแจ นี่กุญแจ B โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหา หน้ากาก B ใช่ไหมเพื่อไขออก ตาแรกที่เราเล่นเนี่ย ตอนที่เราเริ่มเกมมาติดตั้งตัวเกมมาเนี่ย เขาจะให้เล่นแบบอุ้ยกุญแจ C เขาจะให้เราเล่นแบบ โหมดธรรมดานะ อันนี้คือพี่เล่นแบบโหมดธรรมดานะ ก็คือแบบโหมดปานกลาง ไม่ยากมาก ไม่ง่ายมากนะครับผมกลางๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเล่น ผ่านโหมดนี้ไปแล้วนะ โอเค ถ้าสมมติว่าเราเล่นผ่านโหมดนี้ไปแล้วนะ แล้วเรากลับมาเล่นด่านต่อไปไม่ใช่ดิไม่ใช่ด่านต่อไป กลับมาเล่นตาต่อไปนะผม มันจะเพิ่มความยากขึ้นนะ ก็จะเป็นแบบ ยากขึ้นเลยอ่ะแล้วก็พวก หน้ากากอะไรมันก็จะแบบ เปลี่ยนที่วาง แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นด้วยนะผม แล้วความยากของตัวบอสก็จะเยอะขึ้นนะ ลองไปทดสอบโอ้ยอันนี้กุญแจ เรามีกุญแจ B ใช่ไหม หน้ากาก B ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะไปใส่ทั้งสองอันพร้อมกันเลย โอเคพอกี่ ได้สองอันละเหลืออีกสองดอกกุญแจ เดี๋ยวเราเอาคุณศิลาไปวางก่อน ปุ๊บ โอเค เราจะวางทีเดียวพร้อมกันก็ได้เลยนะทุกคน โอเค วางสองอันพร้อมกันแล้ว
Sua ingrata
อุ้ยเสียง
e egoísta criatura!
อู้นั่นไง บอสเห็นไหม
Na minha casa
บอสผู้หญิง
e ainda tem
ชื่อตัวอะไรไม่รู้อะ
minha
น้องๆรู้ชื่อก็ลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะผม พี่จำชื่อไม่ได้ แล้วภาค8คลิปก็ไม่เคยเล่นด้วย ไม่มีตังค์ซื้อ เฮ้ย ส่วนตัวภาพเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนปุ๊บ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 อุ้ยเจอตัวจวบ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 อุ้ยโหเจอตะปบทีหนึ่งครับผม เล็บยาวมากๆ อุ้ยสองทีไม่โดน โอเคสตัน ลงไปกองครับผมอุ้ยดูดิดูท่านอน ท่าเหมือนแบบไทยแลนด์อะไทยแลนด์คุกเข่าแบบสลบอะตัวเกมนี้นะ พี่ลืมบอกไปก็คือ ในคลิปเนี่ยพี่ปรับกราฟิกแบบสูงสุดนะ อันนี้คือสูงสุดแล้วนะ แต่ถ้าสมมติน้องๆคนไหนนะติดตั้งตัวเกมไปแล้วเนี่ย แล้วแบบมาเล่นกระตุกหรือว่าเล่นไม่ได้นะ เราสามารถปรับกราฟิกให้มันแบบว่าต่ำสุดก็ได้นะ ตัวเกมจะได้เล่นได้นะครับผม เพราะว่าภาพกราฟิกต่ำสุดกับสูงสุดเนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันมากนะ เพราะว่ามันก็เหมือนดินน้ำมันทั่วๆไปนะครับผม <laughs> อันนี้พี่บอกก่อนภาพมันเหมือนดินน้ำมันอะแต่ก็ ยังสวยอยู่ เพราะว่าตัวนี้พี่จะติเขาไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้เป็น fan made นะ เป็น fan made ที่ทำออกมาค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็คือ เอาไว้เล่นแบบ แก้ขัดได้ เนี่ยคุณเจเอ เอาไว้เล่นแก้ขัดได้แบบเพื่อนๆคนไหนแบบเป็นแฟน Resident Evil แล้วแบบคิดถึงภาค8อย่างเงี้ยแล้วก็ควักมาจากมือถือแล้วก็มาเล่นได้เลยเนาะ เล่นคลายเครียดได้ หรือว่ายิ่งเล่นยิ่งเครียดอันนี้ก็ไม่รู้ มันไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วทุกคน นี่ อ๋อกุญแจดีพอดีครับผม2ดอกครบ ได้เวลาไปหาศิลา อาถรรพ์แล้วเราก็หนีจากคฤหาสน์นี้ จำไม่ได้เนาะศิลาอีก2อันอยู่ไหนนะ นี่อีกอันหนึ่งเอาไม่ใช่เอาไปแล้ว อยู่ชั้นบนจะไม่ผิด
Não vou te deixar fugir.
นี่ไงกุญแจดี ปั๊บ เรียบร้อย กุญแจเอ นี่ไงโอ้โห ง่ายๆใกล้ๆผ่านแบบฉลุยอุ้ย ตัวเครื่องร้อนเกินไป <laughs> โอ้ยเพิ่งโอ้โผล่มาเฉย เมื่อกี้มันแจ้งเตือนว่าเครื่องร้อนเกินไปก็คืออันนี้พี่ปรับแบบ Epic ไง Epic ก็คือภาพสูงสุดตัวเครื่องมันก็เลยร้อนเร็วนะครับผมมันเลยแจ้งเตือนตัวนี้มือถือแบบ พี่ทอดไข่ดาวได้เลยอะ โอเควาง โอ้ยน่ามืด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 ไฟดับไฟดับ วางสิโอเคประตูเปิดแล้วก็หนีนะผมหันหลังไปดูก่อน มันตามมาปะไม่ตามมา โอเคผ่านเรียบร้อย จบเกมนะครับผมสำหรับเกม Resident Evil Village นะหรือว่า Resident Evil Fan Made ภาค8นะครับผมก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะตัวนี้จะเป็นเครดิตผู้สร้างนะครับผมเนี่ยเครดิตผู้สร้างก็จะเป็น2คนนี้นะเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับผมว่ามีผลงานอะไรอีกเนาะก็ติดตั้งแล้วก็เล่นเนี่ย เราสามารถปรับเป็นแบบปานกลางได้แบบ Large แบบ Good หรือว่าแบบ Epic นะสำหรับกราฟิกนะครับผมสำหรับว่ามือถือของใครไม่รองรับเนาะโอเคถ้าสมมติเขาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พี่นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่จะมีเกมอะไรใหม่นะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับนี่ไงโหมด hard โผล่ขึ้นมาแล้ว เราสามารถเล่นได้นะโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผม